ติดตั้งสักตัวหนึ่ง เป็นลอง Google Home ดูนะครับ ตั้งได้ไหม ใช้ได้นะครับ เปิดเรียบร้อย ตอนนี้คือสมบูรณ์แล้วนะครับ สามารถ install ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมชาญ AP Techlife นะครับ วันนี้ผมมีวิธีการลง GMS นะครับ แล้วผมได้สรุปเป็นข้อๆให้เพื่อนๆได้ลองทำตามดูนะครับ ยังไงลองทำตามไม่ยากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาที่หน้าจอกันนะครับ เราให้ทำการดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ Huawei HiSuite นะครับ กดไปที่ดาวน์โหลดเลยครับ ของผมเป็น Windows นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จให้แตกซิปออกมานะครับ แตกซิปเสร็จ ติดตั้งโปรแกรมเลยครับ นะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ จากลิงก์ที่ผม แจกให้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้ว ไฟล์จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้แตกไฟล์มานะครับ ไฟล์จะเป็นลักษณะนี้มีอยู่ 3 ตัวนะครับ 2 โฟลเดอร์และอีก 1 เป็นไกด์นะครับ ต่อไปนะครับให้เราเข้าไปที่ Drive C นะครับ ไปที่ Document นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ HiSuite นะครับ Backup ครับ นะครับ ให้ทำการ Copy โฟลเดอร์นะครับ Huawei P10 Pro นี้เข้าไปในตัว Backup นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ มันเลยขึ้นมา ปกติเพื่อนๆต้องก๊อปใส่ในนี้จะไม่มีอะไรนะครับ พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมา ให้เราเปิดที่โปรแกรม HiSuite นะครับ ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วเนี่ย ให้ทำการเสียบนะครับแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็ โอนข้อมูลเข้าไปใน ไฟล์นะครับ เดี๋ยวทำการเสียบแท็บเล็ตก่อนนะครับ เอาละครับ เราทำการเสียบเข้าไป ที่แท็บเล็ตนะครับ เชื่อมต่อกันระหว่าง ตัว คอมพิวเตอร์กับตัว โน้ตบุ๊กนะครับ ให้เราเลือก โอนนะครับ โอนถ่ายไฟล์นะครับ โอนถ่ายไฟล์เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อมา เราไปที่ Setting ของแท็บเล็ตนะครับ ตามรูปนะครับ Setting เราไปที่ ความปลอดภัยนะครับ เรามาเลือกที่ ตั้งค่าเพิ่มเติมครับ เลือกอนุญาตให้ HiSuite ใช้ HDB นะครับ เลื่อนไปอย่างนี้นะครับ ปุ๊บเสร็จ เรียบร้อยกลับครับ ก่อนฮะ เราเลือกเสร็จให้เรากดตกลงนะครับ ครับหน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับ HiSuite ให้เรากดโอเคไปครับ จะมีการเชื่อมต่อกันระหว่างตัว โปรแกรมนะครับ กับตัว แท็บเล็ตนะครับ ตัวแท็บเล็ตเนี่ย เราเปิดตัว HiSuite นะครับ เรากดถัดไป ยอมรับ อนุญาตนะครับ อนุญาตครับ อนุญาต อนุญาตครับ อนุญาตไปเรื่อยครับ เอารหัสนี้มาใส่ที่คอมพิวเตอร์นะครับ 22580848 ครับ กด Connect ครับ โอเคครับผม Agree ไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราเชื่อมต่อกันได้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรากด Restore ที่ตัว HiSuite ในคอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้วมันจะเลือกแบบนี้นะครับ กด Restore ครับ Password ให้เราใส่ตามนี้นะครับ โอเคครับ รอการ Restore สักครู่นะครับ Complete ครับผม กด Done ครับ ครับขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราทำการ Copy ไฟล์นะครับ GMS ที่เราดาวน์โหลดมาตอนแรกนะครับ เข้าไปสู่ในอุปกรณ์นะครับ โดยมาที่ My Device นะครับ เสร็จแล้วก็ Copy ลงไปตรงพื้นที่โล่งๆได้เลยครับ ในไฟล์ Manager ใน Internal Storage นะครับ APK ครับ ครับตอนนี้เราเสร็จขั้นตอนในการใส่ไฟล์เข้าไปในตัวแท็บเล็ตแล้วนะครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนที่อยู่ใน ตัวแท็บเล็ตของเรานะครับ มาเรามาดูที่หน้าจอแท็บเล็ตกันนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูที่หน้าจอกันนะครับ หลังจากที่ทำการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ทำตามขั้นตอนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามาที่หน้าจอมันจะมีอยู่ 3 ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับเป็นแอป G นะครับ แล้วก็มี Aura Store นะครับ มี Device ID นะครับ 2 ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับเราเข้าตัวนี้เลยครับ ตัว G ครับผม เปิดใช้อนุญาตนะครับ ผมบอกนิดนึงนะครับ บางคนที่เปิดตัว G มาแล้วขึ้น message ตรงนี้เป็นภาษาจีนนะครับ มีปุ่มขาวกับปุ่มฟ้าน้ำเงินนะครับ แล้วกดน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินมันก็ยังปิดแล้วก็น้ำเงินใหม่แล้วก็กดใหม่ก็ปิดเปิดปิดเปิดเปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ได้นี่แสดงว่า กรุณา restore เครื่องใหม่นะครับ แล้ว Huawei ID ไม่ต้องล็อกอินนะครับ มาเปล่าๆอย่างนี้เลย แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็มากดตัว G อย่างนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เปิดการใช้งานครับ อนุญาตครับผม กดปุ่มฟ้าครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเคกดปุ่มฟ้าปิดไปครับ ปิดหน้าจอไปนะครับ ต่อมาเรามาที่แอปไฟล์นะครับ เพื่อให้ติดตั้ง APK ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ที่เราได้ทำการใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ APK ทั้ง 6 ตัวนะครับ ไล่ install ทีละตัวเลยครับ นะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งทั้งหมด 6 ตัวเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการ ไปล็อกอินบัญชี Google นะครับ ไปที่ Setting ตั้งค่านะครับ ไปที่บัญชีครับผม เลือกบัญชี Google ที่มีอยู่นะครับ อันนี้ในขั้นตอนนี้เราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตั้งแต่ต้นนะครับ ล็อกอินครับผม ครับเมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็กดถัดไปครับ เรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการล็อกอินนะครับต่อมานะครับเราไปที่ ไฟล์เหมือนเดิมครับ ไป install ตัวที่ 7 นะครับ อนุญาตครับ ติดตั้ง เสร็จสิ้น เมื่อเราทำการติดตั้ง APK ตัวที่ 7 เรียบร้อยให้ทำการเช็ค Play Store ก่อนนะครับว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ Play Store ดูได้นะครับมีปัญหาครับ เมื่อทำการติดตั้งตัวที่ 7 เรียบร้อยนะครับให้มาทำการ ลบ ถอนการติดตั้งนะครับตัว Google Play Service นะครับ Google Play บริการ Google Play นะครับ ถอนการติดตั้งครับ โอเคขั้นตอนต่อมานะครับติดตั้ง APK ตัวที่ 8 ครับ อนุญาตครับติดตั้งครับ เสร็จสิ้นครับ ครับเมื่อทำการติดตั้งตัวที่ 8 เรียบร้อยนะครับ ให้ไปที่ตั้งค่านะครับ มาที่ข้างค่าเสร็จแล้วไปที่แอปเพื่อถอนการติดตั้งนะครับ ไปที่แอปนะครับ ไปจุด3จุดครับ ไปที่กระบวนการของระบบนะครับ Show System Processes นะครับ กดเข้ามานะครับ ค้นว่า Google Service ครับผม ให้ลบตัวนี้ครับโครงสร้างบริการของ Google นะครับ กดเข้าไป ครับเสร็จแล้วไปที่เก็บข้อมูลครับ กดล้างแคชครับ เรียบร้อยกด back นะครับ กดถอนการติดตั้งครับ เมื่อถอนการติดตั้งเรียบร้อย ให้ติดตั้ง APK ตัวที่ 7 อีกนะครับ ในขั้นตอนนี้หากเครื่องค้างนะครับให้ทำการรีบูตเครื่องก่อน1ครั้งนะครับ ต่อมาเรา install APK ตัวที่ 7 ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ติดตั้ง เสร็จสิ้น เมื่อติดตั้ง APK ตัวที่ 7 แล้วนะครับให้ทำการ เช็ค Play Store อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ คราวนี้ ยังเปิดได้อยู่ปกตินะครับ เข้าสักตัวหนึ่งนะครับ เปิดได้อยู่นะครับ ต่อมาเข้าไปที่ Setting เพื่อถอนการติดตั้งนะครับ ไปที่แอปครับ Google Play นะครับ Google บริการ Google Play ครับผม ไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ล้างแคชก่อนครับ ถอนการติดตั้งครับ เสร็จสิ้นแล้วเรามาติดตั้ง APK ตัวที่ 9 นะครับ อนุญาตครับ ติดตั้งครับ เรียบร้อยครับ Google Play นี่คือการจบขั้นตอนการติดตั้งเลยนะครับ เราลองดูว่าเราทำงานได้หรือเปล่านะครับ ติดตั้งสักตัวหนึ่ง เป็น ลอง Google Home ดูนะครับตั้งได้ไหม ใช้ได้นะครับ เปิดเรียบร้อย โอเคตอนนี้เราออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้คือสมบูรณ์แล้วนะครับสามารถ install ได้ตอนนี้เรามาเคลียร์หน้าจอกันหน่อยนะครับเราสามารถลบ3ตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมตัว G แล้วก็ตัว Aurora Store แล้วก็ตัว Device ID นะครับโดยไปที่ Setting เหมือนเดิมครับผม ไปที่แอปนะครับ ทำการลบ ถอนการติดตั้งนะครับ ล้างแคช การติดตั้ง เรียบร้อยครับ ลบตัวที่เหลือด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามี Play Store ในการใช้งานเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ สมบูรณ์ครับผม
เป็นไงครับเพื่อนๆครับได้ลองทำตามดูยังครับ วิธีก็มีเยอะแยะนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยากเกินไปยังไงลองทำตามทีละขั้นตอนนะครับแล้วถ้าเกิดติดปัญหายังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีมาตอบให้นะครับ แล้วยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ